ผมไม่อยากให้เขาต้องรู้สึกอึดอัดหรืออะไรแบบนั้นแล้วก็คือ อ่าเขามีของเรื่องธุรกิจหรือเรื่องการเรียนน่ะเขาไม่ต้องมาเกรงใจว่าเดี๋ยวไม่มีเวลาให้เคลลี่เคลลี่จะน้อยใจหรือเปล่าหรือว่า อ่าผมจะรู้สึกยังไงเขาบอกว่าเต็มที่ได้เลยนะครับเต็มที่ได้เลยกับอ่าสิ่งที่ตัวเองต้องทำนะครับ
แต่พอห่างกันก็เหมือนมีเรื่องมือที่สามเข้ามาด้วยเรางงไหมคะพี่
ไม่มีครับเรื่องมือที่สามนี่ยืนยันได้เลยพูดได้เลยรับประกันด้วย ชีวิตตัวเองเลยครับไม่มีมือที่สามอันนั้นก็คือ ก็คงเป็นประเด็นที่หลายคนก็อยากจะสร้างขึ้นมาว่าคงเป็นเพราะอย่างนี้เพราะอย่างนั้นแต่ผมรับประกันได้เลยครับเรื่องมือที่สามนี่ไม่มีเลย
นี่ล่ะคะตัวตัวน้องเองโอเคไหมกับสถานะ
อะไรนะคะ
โอเคไหมกับสถานะตอนนี้
ไหมเออ เออโอเคไหมกับสถานะตอนนี้ใช่ไหมคะคิดว่าตอนนี้เหมือนเราโฟกัสเรื่องงานมากกว่าค่ะ เรื่องงานแล้วก็อย่างที่พี่เคลลี่บอกว่าเราโฟกัสเรื่องธุรกิจ เรื่องเรื่องของเราเองอะไรเงี้ยเราเต็มที่กับงานมากกว่า อย่างที่บอกว่าเราก็คงหยุดเรื่องเรื่องการมองอนาคตไว้ตอนนี้ก่อนเอาตอนเอาเรื่องงานเป็นที่ตั้งก่อน
เราตกลงกันทั้งสองฝ่ายนะคะว่าเราจะแบบ
เราจริงเราก็คุยกันค่ะ
คือเราก็คุยกันจริงๆคุยกันมาตลอดครับอ่าช่วงที่มีข่าวออกมาจริงๆก็พูดว่าคุยกันตลอดอ่าเวลามีใครสัมภาษณ์หรือคุยอะไรยังไงผมก็ต้องคุยกับกรีนอยู่แล้วว่าเอ้ยพี่เพิ่งสัมภาษณ์ไปแบบนี้นะครับมันมีอย่างนี้อ่าอย่างที่บอกเราเราคุยกันตลอดเราเราไม่ได้หยุดความเป็นพี่เป็นน้องหรือความห่วงใยต่อกันนะครับ
ได้มีปรึกษาผู้ใหญ่บ้างไหมคะผู้ใหญ่ของเราสองคนได้มีปรึกษาเขาบ้างหรือเปล่า
เรื่องปรึกษาก็คือไม่ได้ปรึกษาเพราะอย่างที่บอกเราไม่ได้มีปัญหากัน เราไม่ได้ทะเลาะกัน อย่างคุณแม่เดี๋ยวผมพูดเลยคุณแม่บอกว่าจากอเมริกา ก็ถามว่าเป็นยังไงบอกว่าแม่ไม่มีอะไรคือเพราะบางทีข่าวออกไปอ่ะเราต้องดูว่าหัวข่าวกับเนื้อข่าวบางทีมันอาจจะ
แตกต่างกัน
หัวข่าวอาจจะรุนแรงกับเนื้อข่าวครับ
ยังมีโอกาสได้ไปไหนสองต่อสองด้วยกันอีกไหมไปไหนด้วยกันสองคนเลยด้วยสองต่อสอง
ไปไหนด้วยกันสองต่อสอง
บอกเลยไม่ได้เจอกันเลยอะครับ อ่าก่อนหน้านี้ก็ได้รับงานคู่กันนะครับและครั้งนี้ก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกันเลย คืออย่างบอกว่าเรื่องงานอ่ะรับรับคู่กันได้อยู่แล้วเราตั้งแต่ ไหนแต่ไรก็รับงานคู่กัน อันนี้บอกเลยไม่ได้สร้างกระแสด้วยนะครับอันนี้เรายืนยันด้วยก็ไม่ได้เป็นการสร้างกระแสนะครับมีงานอย่างวันนี้ต่อไปนี้ก็รับด้วยกันได้ครับ
เราตัดสินใจห่างกันแบบมีความรู้สึกเหงาๆอะไรมันบ้างไหมคะ
มันก็มีนะครับผมก็มันก็มีนะครับคือ ยังไงกรีนที่ผ่านมาก็เป็นผู้หญิงที่ผมรักกันนะครับ อ่าแต่ก็ไม่ได้ว่าหมดรัก
อ่า
แต่เพราะว่าเราก็ไม่ได้อ่า อย่างที่บอกเราไม่ได้ทะเลาะกันเราไม่ได้อ่ามีปัญหากัน
ตัวจีนล่ะคะความรู้สึกยัง ความรู้สึกจีนเป็นยังไงเหงาบ้างไหมอะไรช่วงที่ผ่านมาที่ห่างกันอ่ะ
ก็ จริงๆเหงาไหมก็คงมีความรู้สึกนั้นแต่ว่า คือเราโฟกัสเรื่องงานเราก็ตั้งใจทำงานตอนนี้กรีนก็ตั้งใจทำงานแล้วก็ทำธุรกิจของตัวเองแล้วกรีนก็ กรีนมองว่า เรายังยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันในลักษณะความเป็นพี่น้องกันได้ แล้วเราก็ยังเป็นผู้จัดการเดียวกันนะคะ แล้วเราเราสามารถที่จะรับงานคู่กันได้ทำงานด้วยกันได้ไม่ได้แบบ
สวัสดีครับ
มีปัญหา
สวัสดีฮะ
สถานะตอนนี้ค่ะพี่เคลลี่
สถานะตอนนี้สามารถ
สถานะตอนนี้
สวัสดีทุกคนนะฮะ
บอกได้ไหมครับพี่
ก็ผมผมพูดไปซะขนาดนี้แล้วคือสถานะเนี่ย
แม่ สวัสดีจ้า สวัสดีฮะ
ตั้งแต่ผมกับกรีนคบกันมาเนี่ยที่บางคน
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
อาจจะมีข่าวออกไปคือต้องเข้าใจเราไม่เคยเดินออกมาประกาศว่าเราคบกันในแบบไหนว่าเราจะต้องเป็นแฟนเป็นอะไรเขาเป็นผู้หญิง
สวัสดีอ้าวมีป้ายก็คน สวัสดีฮะสวัสดีฮะ สวัสดีครับ โอ้โห
นะเขาเป็นผู้หญิงต้องคิดถึงว่า
ฮะ
เรื่องของความความรู้สึกของผู้หญิงหรือความเสียหาย
สวัสดีฮะสวัสดีครับ แม่ ดีใจมากวันนี้จ๋าเห็นแล้วจ้ะโอ้อยู่ใกล้ขนาดนี้
เราบอกว่า ผมคบกับเขาเป็นพี่เป็นน้องเรารักกันเราคบกันตามรูปแบบของเรา
จ้า
เราไม่ได้อยากจะมายืนบอกใครว่าเราต้องเป็นแบบนี้ถ้าคนจะตั้งชื่อว่าสถานะคุณต้องเป็นแฟนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรักเขาแล้วแต่เขาแต่สำหรับผมกับกรีนเนี่ยเรามีความรู้สึกที่ดีต่อกัน
เห็นแล้วจ้า คุณนะฮะโบกมือนิดเดียวจะเป็นสสนะฮะ พอแล้วคุณ
และทุกวันนี้ก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน
นะทักทายกันหอมปากหอมคอเนาะเออ
ที่ผ่านมา อาจจะมีบางอย่างอย่างที่บอกว่าอย่างสำหรับน้องกรีนเนี่ยผมก็เห็นใจเขาในบางเรื่องที่
อะไรฮะ
ทำอะไรบางทีเฮ้ยพี่เคลลี่จะรู้สึกยังไงจะต้องบอกพี่เคลลี่ไหมว่าแบบ
ฮะ ไฟมันร้อน ไม่เป็นไรทนหน่อยเนาะ
เอ้ยไม่ว่างหรือมีเรื่องแบบนี้แบบนั้น
คุณได้อยู่ที่หน้าบัตรแพงนะฮะ
อาจจะอึดอัดตรงนี้ก็เลยได้คุยกันว่าโอเคไม่อยากให้หนูต้องมากังวลเรื่องพี่นะครับ
คุณไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวร้อนนะที่หน้าบัตรแพงนะฮะเนี่ย คุณได้เห็นทุกซอกทุกมุมนะฮะตรงนี้
อยาก เขาก็ยังเด็กนะ
นะ
ยังยังมีหลายอย่างที่เขายังไม่ได้ทำและเขาอยากจะทำ
ตายแล้ว
เราเราคุยกันแล้วเราตกลงกันตรงนี้ว่าได้ทำเลยเต็มที่
แล้วพอบอกว่าเห็นทุกซอกทุกมุมตาไม่มองหน้าแล้วนะเมื่อกี้
ไม่ต้องมาพะวงหน้าพะวงหลังว่าพี่จะรู้สึกยังไง
ไม่ดีนะฮะ
โอกาสที่จะ
อ่า
กลับมา
กลับมา
นะฮะก็
อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับอย่างที่บอก
เดี๋ยวสวัสดีกันเป็นทางการอีกครั้งนะฮะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ
ไม่ได้แบบโอ้โหเราเราก็ยังคุยกันอยู่
วันนี้ก็นะฮะมาเจอกับฤทธิ์นะฮะวันนี้
ไม่ได้มีว่าเราอย่างที่บอกไม่ได้โกรธกันไม่ได้มีปัญหากัน
ดีใจไหมเอ่ย
ทุกวันนี้ยังยืนอยู่ข้างเขาก็
ดีใจเช่นกันนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฤทธิ์เนี่ยแบบว่า
มีอะไรก็คุยกันเป็นพี่เป็นน้องปรึกษากันได้ตลอดเพราะฉะนั้นโอกาสเนี่ยก็เป็นเรื่องของอนาคต
ออกรอบเมืองตลอดเลยนะฮะ วันนี้ได้เข้ามาในเมืองนะคุณ
คืออย่างที่บอกว่าตอนนี้ไม่อยากให้คนมาโฟกัสกับเรื่อง
นะ ไปแต่รอบเมืองกับต่างจังหวัดตลอดเลยนะฮะวันนี้ได้เข้ามาสู่
อนาคตว่าจะมีครอบครัวกันเมื่อไหร่จะแต่งงานอะไรกันเมื่อไหร่
ในเมืองเราบ้างทีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับอมรรัตนโกสินทร์นะฮะ
อันนั้นมันก็อาจจะ ทำให้น้องเขาว่ามีมีสิ่งกดดันหรืออะไรด้วยนะครับ
ดีใจมากจริงฮะไม่ต้องบอกให้ร้องจบเพลงนะครับร้องไม่ได้นะฮะก็วันนี้เราก็มาใน
ตัวตัว
ทำให้ตัดสินใจที่ว่าห่างกัน
เป็นธีม
ไอ้เรื่องของอันนั้นมันเป็นเรื่องข่าวเก่ามากเลยนะครับคือเรื่องนั้นมันจบไปนานแล้ว
แต่บอกว่าดูดีราศีสิงห์มากนะฮะ
ก็อันนั้นจบไปหลายปีแล้วนะครับ
นะ
กับความรู้สึกปีตอนนี้เป็นยังไง
กรีน
นะฮะ
กรีน
บ้างคะ
กรีนอยากจะ
ส่วนแฟนคลับทุกคนก็งดงามพระรามสี่มากนะฮะ
ความรู้สึกกรีนตอนนี้เป็น
โอเคค่ะ แต่ว่า เนาะพอพูดขึ้นมามันก็เป็นความทรงจำดีๆที่เราก็เคยมีกับพี่เคลลี่มาก่อน
ใช่ไหม สมัยนี้ต้องพูดเป็นคำพ้องใช่ไหมฮะ เออ
เคยพี่เขาก็ให้หลาย
ให้มันรู้ไปนะฮะ
ๆอย่างกับชีวิตกรีนมานะคะให้ทั้งการเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่
นี่ก็ตามเทรนเหมือนกันนะคุณนะฮะ
ๆ สังคมใหม่
ก็
ๆ ซึ่งกรีนก็ก็ใหม่สำหรับตรงนี้เหมือนกัน
ดูดีไหมฮะวันนี้
ก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีที่กรีนก็ครั้งหนึ่งกรีนก็ได้รู้จักกับพี่เขา
นานๆจะใส่สูทออกมานะฮะวันนี้ ผมว่าวันนี้เป็นงานแบบว่าเออเปิดตัว
แหมกรีนพูดอย่างนี้เหมือนกับพี่ไปไหนอย่า
ไม่ใช่
ออก
พูดอย่างนั้นเดี๋ยว
ไม่ใช่
ยิ่งใหญ่
เขาจะเข้าใจกันผิด
เรา
ไม่ใช่
หมด
จะบอกแบบเบาๆไม่ได้นะฮะวันนี้แล้วก็ขนสูทมาเลยนะฮะ
อย่างนั้นกรีนหมายความว่า กรีนกรีนได้เจอคนที่ดีคนหนึ่งในชีวิตนะคะ
ขนสูทมาเลยนะครับกางเกงก็ขาวนะฮะรองเท้าก็ขาวนะฮะถุงเท้าก็ขาวนะฮะทุกคน
ครับ